สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ เรื่องที่ฟังแล้วอาจจะไม่น่าเชื่อ แต่มันเกิดขึ้นจริงๆในประเทศเรา เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อเสียงดังระเบิดไปจนถึงต่างประเทศ จนทำให้เกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ ที่เกือบจะทำให้สองประเทศเพื่อนบ้านต้องเผชิญหน้ากัน ผู้หญิงคนนั้นก็คือ กบสุวนันท์คงยิ่ง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าพี่กบ นางเอกสุดฮอตของยุค เก้าสิบ คนที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องนั่งจ้องหน้าจอทีวีในช่วงเวลาเดียวกัน รอดูละครที่เธอแสดง แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับ ว่าความดังของพี่กบสมัยนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น เสียงเอื้อนและน้ำตาของเธอในละครดาวพระศุกร์นั้นดังไปไกลถึงดินแดนนครธม ดินแดนของอารยธรรมขอม ที่ชาวกัมพูชาต่างรู้จักเธอดีในนาม เนียงประกายพฤกษ์หรือดาวพระศุกร์ ในยุคนั้น ละครไทยเป็นที่นิยมมากในกัมพูชา โดยเฉพาะละครที่พี่กบแสดง คนกัมพูชาชอบมาก จนบางคนไม่ยอมแขวนรูปพ่อแม่ แต่กลับเอารูปพี่กบไปแขวนแทน ก็ว่าได้ว่าเธอเป็นซูเปอร์สตาร์ข้ามชาติเลยทีเดียว ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าผู้หญิงที่มีรอยยิ้มหวาน และน้ำตาไข่มุกเช่นนี้ จะกลายเป็นชนวนของเหตุการณ์ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาไปตลอดกาล ทั้งๆที่เธอไม่ได้ทำอะไรผิดแม้แต่น้อย มาย้อนไปดูกันก่อนนะครับ ว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆนั้น บรรยากาศในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนั้นเศรษฐกิจไทยกำลังเติบโตแรง เราเป็นหนึ่งในเสือเศรษฐกิจเอเชีย คนไทยมั่งคั่งขึ้น มีกำลังซื้อมากขึ้น ส่วนวงการบันเทิงก็เฟื่องฟูไม่แพ้กัน ละครไทยในยุคนั้นทำเรตติ้งสูงมหาศาล พอดูละครเรื่องไหนฮิต ทั้งประเทศก็จะพูดถึงกันจนรู้เรื่อง ไม่เหมือนสมัยนี้ที่มีช่องให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมด กบสุวนันท์เข้ามาในวงการพอดีกับช่วงทองของละครไทย เธอเริ่มต้นจากละครพื้นบ้านจักรจักรวงวง แล้วค่อยๆก้าวขึ้นมาแสดงละครหลังข่าว จนในที่สุดก็ได้บทบาทสำคัญในละครดาวพระศุกร์ที่ทำให้เธอดังระเบิด ละครเรื่องนี้ทำเรตติ้งสูงถึง สามสิบแปด คะแนน ซึ่งถือว่าสูงเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ละครไทยเลยนะครับ คิดดูสิครับ ในยุคที่คนดูทีวีพร้อมกันทั้งประเทศ สามสิบแปด คะแนนนี่หมายความว่าคนไทยเกือบทุกคนดูละครเรื่องนี้ ความดังของพี่กบจากละครเรื่องนี้ไม่ได้จำกัดอยู่ในแค่ประเทศไทย เสียงเอื้อนอ่อนหวาน และฝีมือการร้องไห้ของเธอ ทำให้คนดูทั้งในไทยและต่างประเทศต้องน้ำตาไหลไปตามตัวละครที่เธอแสดง ข้ามฟากไปยังดินแดนข้างเคียงของประเทศเรากันบ้างนะครับ ประเทศกัมพูชา หรือที่เราเรียกว่าประเทศเขมร ในยุคเดียวกับที่เศรษฐกิจไทยเฟื่องฟูนั้น กัมพูชากลับเป็นประเทศที่เพิ่งหลุดพ้นจากสงครามกลางเมืองที่นองเลือด ชาวกัมพูชาในช่วงนั้นยังต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เศรษฐกิจอ่อนแอ ความเป็นอยู่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้คนกัมพูชาลืมความทุกข์ได้ชั่วคราวก็คือ ละครไทย ใช่ครับ ละครไทยเป็นเครื่องปลอบใจของชาวกัมพูชาในยุคนั้น พวกเขาชอบดูละครไทยมาก โดยเฉพาะละครที่กบสุวนันท์คงยิ่งแสดง การแสดงของกบสุวนันท์เต็มไปด้วยความรู้สึก ความอ่อนหวาน และน้ำตาที่ดูจริงใจ ทำให้ชาวกัมพูชาหลงใหลมาก สำหรับชาวกัมพูชาแล้ว การได้ดูละครไทยไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่เป็นการหลีกหนีจากความยากลำบากในชีวิตประจำวัน เป็นความหวังเล็กๆ ที่ทำให้พวกเขาลืมความทุกข์ได้ชั่วคราว ในสังคมที่เศรษฐกิจอ่อนแอ การศึกษาไม่ทั่วถึง และยังคงมีปัญหาเรื้อรังจากสงครามกลางเมือง ละครไทยกลายเป็นหน้าต่างที่เปิดให้พวกเขาได้มองเห็นโลกที่สวยงามกว่า เศรษฐกิจที่ดีกว่า และชีวิตที่มีความหวังมากกว่า แต่สิ่งนี้เองที่กลายเป็นจุดอ่อน เมื่อสังคมที่เปราะบาง มีความเหลื่อมล้ำ และเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ผู้คนมักจะยึดโลกในจินตนาการเป็นที่พึ่ง และเมื่อสิ่งที่พวกเขาเชื่อมั่นถูกทำลาย ปฏิกิริยาที่ตามมาก็อาจจะรุนแรงกว่าที่ใครคิด ลองคิดดูนะครับ เมื่อคนที่ชีวิตยากลำบากมาก ได้เจอกับดาราคนหนึ่ง ที่เป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิต แล้วจู่ๆ ก็ได้ยินข่าวว่าดาราคนนั้นมาดูถูกพวกเขา จะเกิดอะไรขึ้น นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า แต่ไม่นานนัก สายลมการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มพัดมาครับ วิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองห้าสี่ศูนย์ ทำให้เศรษฐกิจไทยพังลงมาอย่างรุนแรง ค่าเงินบาทไทยอ่อนค่าลงมาก นักลงทุนไทยหลายคนที่ไปลงทุนในกัมพูชาต้องขายทรัพย์สินหนีกลับประเทศ ในขณะเดียวกัน สถานการณ์การเมืองในกัมพูชาก็เริ่มมีความตึงเครียด เขมรแดงยังคงเป็นปัญหาเรื้อรัง การเลือกตั้งใกล้เข้ามา พรรคการเมืองต่างๆ เริ่มหาประเด็นมาทำคะแนนทางการเมือง ในยุคนั้นครับ การเล่นการเมืองแบบปลุกกระแสชาตินิยม เป็นเรื่องธรรมดาทั่วโลก การหาคนมาเป็นแพะรับบาป การหาศัตรูภายนอกมาโทษ เป็นวิธีที่นักการเมืองหลายคนใช้เพื่อหันเหความสนใจของประชาชน จากปัญหาภายในประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในช่วงนั้น แม้จะไม่ได้แย่มาก แต่ก็มีประเด็นเรื้อรังกันอยู่บ้าง โดยเฉพาะเรื่องพรมแดน เรื่องนครวัด และความรู้สึกของชาวกัมพูชาบางส่วน ที่มองว่าไทยเข้ามามีอิทธิพลทางเศรษฐกิจในประเทศของพวกเขามากเกินไป ผู้คนทั่วไปอาจจะไม่สนใจเรื่องการเมืองซับซ้อนเหล่านี้ แต่เมื่อผู้มีอำนาจต้องการปลุกกระแส สิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือ เป้าหมายที่คนทั่วไปรู้จักดี และจะสร้างอารมณ์ได้ทันที และเป้าหมายที่ดีที่สุดก็คือ คนดังที่ทุกคนในประเทศรู้จัก โดยเฉพาะคนดังจากต่างประเทศที่ต้องการให้ประชาชนเกลียดชัง ใครล่ะครับ จะเหมาะสมไปมากกว่า กบสุวนันท์คงยิ่ง ดาราไทยที่ชาวกัมพูชารักมากที่สุด ในวันที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก วันหนึ่งที่ดูธรรมดาสามัญ แต่กลับเป็นวันที่เปลี่ยนทุกอย่าง หนังสือพิมพ์กัมพูชาฉบับหนึ่ง ชื่อรัศมีอังกอร์ ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์เล็กๆ ที่มีคนอ่านไม่เท่าไหร่ ได้ลงข่าวที่จะกลายเป็นประกายไฟที่จุดชนวนระเบิดครั้งใหญ่ ข่าวนั้นอ้างว่า กบสุวนันท์ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีไทยช่องหนึ่ง โดยตอบคำถามผู้สัมภาษณ์ที่ถามว่า เธอเกลียดอะไรมากที่สุดในโลก ข่าวอ้างว่า กบสุวนันท์ตอบว่า เกลียดคนเขมรเหมือนเกลียดหมา เพราะชาวเขมรขโมยนครวัดไปจากไทย ไม่หยุดแค่นั้น ข่าวยังอ้างต่อไปว่า เมื่อถูกถามว่าจะเดินทางไปกัมพูชาหรือเล่นละครที่กัมพูชาเป็นผู้สร้างหรือไม่ กบสุวนันท์ได้ตอบไปว่า จะเล่นก็ต่อเมื่อเขมรยอมคืนนครวัดให้แก่ไทย ครับ นี่คือข้อมูลที่ปรากฏในหนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์ ข่าวที่ก็ฟังแล้วชวนให้สงสัยมากมาย เพราะมันไม่เข้าท่าเสียเลย ผู้หญิงอย่างพี่กบ ที่เป็นดาราระดับแถวหน้า จะไปพูดคำที่หยาบคายและหมิ่นเหม่คนทั้งชาติได้อย่างไร แต่ในยุคที่ยังไม่มีโซเชียลมีเดีย ไม่มีวิธีการตรวจสอบข่าวที่รวดเร็ว ข่าวลือนี้จึงเริ่มแพร่กระจายไปในสังคมกัมพูชา โดยเฉพาะเมื่อสื่ออื่นๆ เริ่มนำข่าวนี้ไปเผยแพร่ต่อ โดยไม่ได้ตรวจสอบความจริงก่อน หนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์เป็นแค่หนังสือพิมพ์เล็กๆ ตามปกติแล้วคนอ่านไม่เยอะ แต่เมื่อมีข่าวร้ายเกี่ยวกับดาราไทยที่กัมพูชารักมาก ข่าวนี้จึงเริ่มฮิต และถูกเผยแพร่ต่อผ่านสื่อต่างๆ ข่าวลือครั้งนี้เหมือนกับไฟที่ถูกราดน้ำมันครับ มันลุกลามเร็วมากจนควบคุมไม่อยู่ สื่อกัมพูชาหลายแห่งเริ่มหยิบข่าวนี้มาเขียนต่อ บางทีก็แต่งเติมรายละเอียดเข้าไปเอง จนข่าวกลายเป็นเรื่องใหญ่ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม หนังสือพิมพ์กัมพูชาอีกฉบับหนึ่ง ลงข่าวเพิ่มเติม อ้างว่ากบสุวนันท์เคยพูดว่า วัฒนธรรมกัมพูชาไม่มีค่าอะไรมากไปกว่าต้นหญ้าที่ขึ้นรอบนครวัด สื่อยังเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาภูมิใจในวัฒนธรรมของตัวเอง อารมณ์ของชาวกัมพูชาเริ่มเดือดพล่าน โดยเฉพาะเมื่อนึกถึงความรู้สึกที่พวกเขามีต่อกบสุวนันท์มาตลอด จากการที่รักและชื่นชอบมาก กลับต้องมาได้ยินว่าคนที่เขาเคารพนั้น กลับมาดูถูก และหมิ่นเหม่พวกเขา นายเหมาอาวุธ ประธานสมาคมโทรทัศน์กัมพูชา ประกาศในวันที่ สิบเก้า มกราคม ว่าทุกสถานีโทรทัศน์กัมพูชาจะหยุดออกอากาศรายการโทรทัศน์ของไทยทั้งหมด โดยเฉพาะละคร ลูกไม้หล่นไกลต้น ที่มีกบสุวนันท์แสดง การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะละครไทยเป็นรายการยอดนิยมของชาวกัมพูชา การตัดออกจากอากาศแสดงให้เห็นว่าความโกรธแค้นของชาวกัมพูชาที่มีต่อข่าวลือนั้นมีมากแค่ไหน แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบนะครับ เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของพายุขนาดใหญ่ที่กำลังจะมาถึง วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก วันที่ประวัติศาสตร์จะต้องจดจำ เหตุการณ์ที่เริ่มจากข่าวลือในหนังสือพิมพ์เล็กๆ ได้บานปลายจนกลายเป็นความรุนแรงที่ไม่มีใครคาดคิด ตอนบ่ายของวันนั้น มีชาวกัมพูชาประมาณ ห้าร้อย คน รวมตัวกันชุมนุมหน้าสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญ พวกเขาถือป้ายประท้วง ตะโกนด่าทอกบสุวนันท์อย่างหยาบคาย มีการนำธงชาติไทยมาเหยียบย่ำและเผาทำลาย ในตอนแรกการชุมนุมดูเหมือนจะสงบ เป็นแค่การแสดงความไม่พอใจ แต่อารมณ์โกรธแค้นที่สะสมอยู่ได้ระเบิดออกมาครับ บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ฝูงชนเริ่มเข้าใกล้สถานทูตมากขึ้น แล้วสิ่งที่ไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นจริงๆครับ ฝูงชนบุกเข้าไปในสถานทูตไทย เผาอาคาร ทำลายทรัพย์สิน ข้าวของต่างๆถูกโยนออกมาจากหน้าต่าง ไฟลุกลามไปทั่วอาคาร และการจลาจลไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่ที่สถานทูต มันลุกลามไปยังธุรกิจของคนไทยในกรุงพนมเปญ โรงแรม ร้านอาหาร ร้านค้าต่างๆที่เป็นของคนไทย ถูกบุกเข้าไปทำลาย บางแห่งถูกเผาจนวอดวาย คนไทยที่อยู่ในกัมพูชาต้องหนีตายกันจ้าละหวั่น หลายคนถูกทำร้ายร่างกาย มีรายงานว่าผู้หญิงไทยบางคนถูกล่วงละเมิดทางเพศ สถานการณ์วุ่นวายไปหมด ตำรวจกัมพูชาดูเหมือนจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ในวันนั้นมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายคน รวมทั้งทหารและประชาชนทั้งสองฝ่าย แต่ความเสียหายต่อทรัพย์สินและความรู้สึกระหว่างสองประเทศ มันใหญ่หลวงมากจนคิดค่าเป็นเงินไม่ได้ ข่าวการจลาจลในกัมพูชาแพร่มาถึงประเทศไทยอย่างรวดเร็วครับ คนไทยโกรธมาก รู้สึกว่าศักดิ์ศรีของชาติถูกเหยียบย่ำ การที่สถานทูตไทยถูกเผา การที่คนไทยถูกทำร้าย มันทำให้คนไทยอยากจะตอบโต้ มีการรวมตัวของคนไทยหลายกลุ่ม เตรียมจะไปประท้วงหน้าสถานทูตกัมพูชาในกรุงเทพ บางคนพูดกันว่าจะเผาสถานทูตกัมพูชาคืน เพื่อแสดงความไม่พอใจ บรรยากาศทั่วประเทศตึงเครียดมากครับ แต่แล้วในช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดของชาติ ความเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ได้แสดงออกมา ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงมีพระราชกระแสให้คนไทยสงบใจ อย่าไปแสดงความรุนแรงตอบโต้ ทรงเตือนให้คนไทยใช้สติปัญญา ไม่ใช้อารมณ์ พระราชกระแสในครั้งนั้นมีพลังอำนาจเหนือกว่าทุกสิ่งครับ คนไทยที่กำลังจะออกไปประท้วง ต่างหยุดเท้า สลายการชุมนุม กลับไปที่บ้านของตัวเอง ไม่มีใครไปทำร้ายสถานทูตกัมพูชา ไม่มีการตอบโต้ด้วยความรุนแรง ณ จุดนั้นเราจะเห็นได้ว่าความยิ่งใหญ่ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ในฐานะที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติ และความสำคัญของพระองค์ในการรักษาสันติภาพ ไม่เพียงแต่ภายในประเทศ แต่ยังรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วย ในหลวงทรงเป็นตัวแทนสติของชาติ ที่ยับยั้งอารมณ์คลั่งแคล้นของคนไทยไว้ มิให้ขาดสติ จนสถานการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ ทรงรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างคนไทยกับชาวกัมพูชาเอาไว้ได้ ขณะที่เหตุการณ์เริ่มสงบลง ทุกคนก็เริ่มมองหาความจริงครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันเริ่มต้นมาจากอะไรกันแน่ ข่าวที่ว่ากบสุวนันท์พูดจาหมิ่นชาวกัมพูชานั้นเป็นความจริงหรือไม่ กบสุวนันท์ออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจน เธอยืนยันว่าไม่เคยพูดสัมภาษณ์แบบนั้น ไม่เคยหมิ่นเหม่ชาวกัมพูชา และถ้าหากมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเธอพูดจริง เธอจะขอโทษอย่างไม่ลังเล การสืบสวนที่ตามมา พบว่าข่าวในหนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์นั้น ไม่มีหลักฐานสนับสนุนเลย ไม่มีรายการทีวีไหนที่กบสุวนันท์ได้ให้สัมภาษณ์แบบที่อ้างไว้ ไม่มีวิดีโอ ไม่มีเทป ไม่มีพยานจากสถานีโทรทัศน์ ข่าวนี้น่าจะเป็นการแต่งขึ้น หรือเกิดจากความเข้าใจผิดในบางตอนของละครที่พี่กบแสดง บางทีอาจจะมาจากกลุ่มคู่แข่งทางธุรกิจ ที่ต้องการทำลายชื่อเสียงของกบสุวนันท์ ผู้ซึ่งเป็นดาราโฆษณาสำหรับบริษัทเครื่องสำอางแห่งหนึ่ง แต่ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตาม ความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วนั้น มันใหญ่หลวงมาก สถานทูตไทยถูกทำลาย ธุรกิจของคนไทยในกัมพูชาเสียหายนับพันล้านบาท ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศถูกทำลาย รัฐบาลกัมพูชาในที่สุดก็ต้องรับผิดชอบ ยอมชดเชยค่าเสียหายให้กับทางไทยหลายพันล้านบาท การจับกุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเผยแพร่ข่าวปลอม และการลงโทษผู้ก่อการจลาจล แม้ว่ามันจะเบาไปบ้าง สำหรับกบสุวนันท์เอง แม้ว่าความจริงจะปรากฏออกมาในที่สุด ว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ส่งผลกระทบต่อเธอและครอบครัวมากๆ เป็นเรื่องที่เธอต้องแบกรับไปตลอดชีวิต ทุกๆคนครับ เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังมาทั้งหมดนี้ มันเกิดขึ้นจริงๆ เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว แต่บทเรียนจากเหตุการณ์นี้ยังคงมีความหมายสำคัญในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยสื่อและข้อมูลข่าวสารมากมาย เหตุการณ์ระหว่างกบสุวนันท์กับกัมพูชาครั้งนี้ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของพลังอำนาจของข่าวปลอม หรือ Fake News ข่าวลือเพียงแค่ข้อมูลเดียวที่ไม่มีมูลความจริง สามารถสร้างความเสียหายให้กับบุคคล ประเทศชาติ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้อย่างมหาศาล มันยังแสดงให้เห็นถึงความอันตรายของชาตินิยมสุดโต่ง การใช้ความรู้สึกรักชาติแบบตื้นเขิน มาปิดบังการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล การปลุกปั่นให้คนเกลียดชังกลุ่มคนอื่นๆ เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง อีกสิ่งหนึ่งสำคัญก็คือ บทบาทของสื่อมวลชน ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนำเสนอข่าว การที่สื่อหลายแห่งนำข่าวลือไปเผยแพร่ต่อโดยไม่ตรวจสอบ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เหตุการณ์บานปลายจนควบคุมไม่ได้ สำหรับกบสุวนันท์แล้ว เธอกลายเป็นเหยื่อของข่าวลือ ถึงแม้ว่าในที่สุดความจริงจะปรากฏออกมาว่า เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ชื่อเสียงและความรู้สึกของเธอก็ได้รับความเสียหายไปแล้ว ประเทศกัมพูชาเองก็ต้องจ่ายค่าเสียหายที่แพงมาก ทั้งในแง่เศรษฐกิจและภาพลักษณ์ต่อสายตาชาวโลก ที่เห็นว่าเป็นประเทศที่ไม่สามารถรักษาความปลอดภัยให้กับสถานทูตต่างประเทศได้ วันนี้ในยุคของโซเชียลมีเดีย ข่าวปลอมแพร่กระจายได้เร็วกว่าอดีตเป็นร้อยเท่า เราทุกคนจึงต้องระวังและใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล ต้องตรวจสอบความจริงก่อนแชร์ข้อมูลต่อ เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่เตือนใจเราให้รู้ว่าน้ำผึ้งหยดเดียวสามารถสร้างไฟไหม้ป่าใหญ่ได้ ข่าวลือที่ดูไม่สำคัญสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนหลายล้านคนได้ และที่สำคัญที่สุด คือการมีอยู่ของผู้นำที่มีสติปัญญาที่สามารถยับยั้งอารมณ์ของมวลชนไว้ได้ในเวลาวิกฤต นั่นคือสิ่งที่ทำให้ประเทศชาติอยู่รอด และความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเพื่อนบ้านคงอยู่ต่อไป เรื่องราวของกบสุวนันท์กับกัมพูชาจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าของอดีต แต่เป็นบทเรียนที่ยังคงมีความหมายสำคัญในปัจจุบัน และอนาคตของเราทุกคนครับ